ก็ต้องสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้อยู่กับ NARAKA BLADEPOINT นะครับผมกับ โยโตฮิเมะนะครับผมเจ้าหญิงโยโตะนั่นเอง แล้วก็ วันนี้วันนี้นะครับเราก็จะมาแย่งชิงความเป็นที่หนึ่งนะครับในดินแดนแห่งจอมยุทธมาดูกันนะครับผมว่าผมจะ <laughs> ไปได้สักกี่น้ำเนี่ยครับผมโอเคเกมจะเริ่มแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็ลงนี้นะครับมีศัตรูอยู่ โอเค มาละ เสียง หาของก่อนนะครับผม โอ้ดาบใหญ่ ได้กรอบมาด้วย เราต้องไปรวมเพื่อนก่อนนะครับ เฮ้ยคนเดียวกลัวจะ โอเคโอ้ อะสองด้ามเลยผมไม่ใช้ โอเค ผมโซ่เบอร์สองเนี่ยครับผมศัตรูอยู่แถวๆนั้น อ๋อ เกราะกับสลิง ธนู เพื่อนโดนละ
Attack our enemies, or I shall make you regret it.
อ๋ออยู่ไหนอะ เพื่อนตายแล้ว
No more valuable dead.
เฮ้ยไม่โดน ไม่นะ เรียบร้อย โอ้โห
Only fools die young.
โอเค เราจะมาแก้แค้นหรือว่า ไปตั้งหลักกันก่อนดี ลองช่วยเพื่อนครับ
Alive again. Tired of this. When one is a Shikigami,
ของงัด หน่อยพี่ชาย
one learns patience.
โอเคเราช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนทันนะครับ
You are the best.
Up!
Awakening is here.
I shall purify the souls of their filth.
My blade is ready to unsheath.
I shall purify the souls of their filth.
ก็เอาดิ คิดว่าแน่ก็เข้ามา นี่ นี่ นี่
Lovely, as if freshly hammered and wrought.
โอเค ได้อยู่ เราช่วยเพื่อนได้ ไม่นะ หลบก่อน พี่ชาย ถอยเถอะ
They're close.
ถอยได้ไหมอ่ะ หาของก่อนแล้วกัน อืม เพื่อน อย่าเพิ่งสู้ พาเพื่อนไปสู้ มาแล้ว เรามาแล้วเพื่อน เรามาช่วยแล้ว
Charge! Hey, why am I the only one attacking?
The shadows shortly begin to spread.
สวย เฮ้ย
Nothing personal.
โอเค เดี๋ยวละ
My old masters would be proud of me. Raise colors. Let them no fear. Never can be broken.
อุ้ย
You should guard your
แย่ละ
well. Back to your filthy soil, landlubber.
โอ้ตาย
Why do they challenge me?
เรียบร้อย โอเค เอาใหม่ หาของก่อน ขอดาบเลยสิ
Material riches.
สวย
How fortunate.
ฮ่าฮ่าแย่ง เร็วกว่าก็ได้นะ รอบนี้มาเกิดห่างไกลนิดหน่อยนะ อืม ของเต็มกันเลย ทิ้งให้หมดเลย เลเวลหกสำคัญกว่า โอ้ ดาบใหญ่ อืม ถือไว้สักหน่อย โอ้ เอลบีผมเล่นไม่เป็น
Note the item I have marked.
อะ ให้เพื่อนกันแล้วกัน อืม โอ้สุดยอดเลย
Here it is.
Sterling equipment devoid of curses or demons.
อื ม
A pleasant fluke.
ไม่ใช่จะเอานะเมื่อกี้ มันคือของอ้อคริสตัลไม่มีอ่ะไม่ใช้ เปลืองพื้นที่ เราใช้อ๋อมันทำอะไรได้อะไม่เอาดีกว่า โอ้
No one touched this but me.
ขอก็แล้วกันนะมีสั้นอันนั้นน่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ ขอ quest หน่อย สวยโอ้ ของฟ้าเต็มไปหมดเลย
Enemies in the vicinity.
Charge!
เดี๋ยวนะเพื่อน แป๊บนึง
Why am I the only one attacking?
Come, we fight.
มาแล้วเพื่อน ตายแล้วเหรอ
Let the booze flow!
โอ้นี่เพิ่มเรื่องนั้นเลยเฮ้ย อันนี้ของโหดเลยครับ
The shadow will shortly begin to spread.
ขอไว้สักอัน
Here it is.
อันนี้จะเป็นของมีดสั้นนะครับผมสีทอง
Look at this!
มาดูว่าทำไมมันถึงทอง นี่วิธีใช้ คลิกขวาทำตัวเป็นทองแล้วคลิกขวาค้างนะครับผม นี่
The shadow thickens.
สู้สามเนี่ยสบายเลยนะ เมียนเนี่ย แต่มันก็โดนแก้ทางได้นะครับผม ตอนใช้ท่ามันสามารถโดนแบบ เรียกว่าโดนขัดได้ปับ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 แฟงมันโดนขัดได้นะครับผมเดี๋ยวนะ มันเปิดให้แล้ว
Sterling equipment devoid of curses or demons.
คาตานะ
A pleasant fluke.
เราไม่ใช้นี่ยังมีเกราะหนึ่งเลยอ่ะ เดี๋ยวมานะเพื่อน นี่หมื่นสี่อ๋อ
Material riches. How fortunate.
ของดาบใหญ่นะพี่ชาย พี่ชายใช้ก็เอาไปเลย
Why are you attacking me?
Huh?
นี่ไง
Attack our enemies, or I shall make you regret it.
อ๋อเพื่อนเรากันเหรอ มานี่หน่อยน้องชาย
Die,
Come, we fight.
filth.
หมดยัง โฟกัสสไลด์
Watch out.
Look at this!
ขอเกราะก่อนนะ
Our armor is whole again.
เพื่อนสู้ได้อยู่แล้ว
I shall purify.
I sell no lies, only the painful truth.
We're still friends, right? We're still friends, right?
โอ้โห เพื่อนเก่งเกินอะตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ย
Look at this!
The shadow thickens.
ว้าว สุดยอดเลยเพื่อนๆโอ้สุดยอดเลยเนี่ยเราก็มีนะฮะ
Look at this!
เราก็มีนะเราก็มีนะได้โชว์เปล่าฮะไม่โชว์เปล่าไปโชว์ให้ดูนะนี่ไงนี่ไงไอโชว์เปล่าของดีนั้นเลยเฮ้ยคน
Look at this!
อุ้ยยังไงที่ผมว่าโดนขัด
Cloak, as if freshly hammered and wrought. I shall purify the souls of
โดนหน่อยพี่ชายโดนหน่อยพี่ชาย
The moment for my vengeance is not yet nigh.
โดนหน่อย พี่ชาย
Gaze upon my enemies.
อืม อ่าได้ละลาก่อนเพื่อนๆโอ้ยผมไม่ติด ตายหน่อยสิ นี่ไงได้คิวสักตัว
Die, filth.
ช่วยเพื่อนก่อน แย่แล้ว โอ้โห
Death awaits those who stand against the Empire.
ขอโทษเพื่อน ยังไม่ดูเลยว่ามันยังไม่ตาย โอ้โห สำหรับนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผม ผมก็เป็นมือใหม่นะครับผมที่เข้ามาเล่นเกมนี้นะครับผม ก็เป็นไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ